มาครบ ร้อยสิบหน่วย สูตรที่ห้า มาดูว่าสูตรนี้ จะมีครบ กี่ตัว จะมาสัก สามตัว สองตัว หรือหนึ่งตัว หรืออาจจะไม่มาสักตัว ค่อยๆวิเคราะห์ ค่อยๆดึงค่อยๆเน้น ค่อยๆเค้นด้วยสูตรเด่น ค่อยๆดูไปนะครับ ความชอบของแต่ละคน ไม่เหมือนกัน บางคนชอบสั้น บางคนชอบยาว บางคนชอบใหญ่ บางคนชอบอวบ อะไรกันเนี่ย บวบเหรออ๋อบวบ ครับสูตรที่ห้า ห้าเหลี่ยมเหมือนบวบใช่ไหมครับ โอเคไปชมสูตรกันต่อเลยครับ ชอบสูตรไหน ไม่ชอบสูตรไหนก็คอมเมนต์ ดูครับ อยู่ที่ดวงครับชอบ อาจจะมาอาจจะไม่มา อาจจะมาตัวที่ไม่ชอบ งวดที่หนึ่งออกหกศูนย์ห้ามาศูนย์ตัวเดียว งวดที่สองออกห้าสามศูนย์ มาศูนย์ แต่ไปออกล่างสองหก งวดที่สาม ออกสี่ห้าสามมาสาม ไปออกล่างหนึ่งหนึ่งครับ ไหนหนึ่งถึงไหน หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง อ๋อ มา สองเหรอ หนึ่งหนึ่งเท่ากับสองโอเคครับ มาล่างเต็มเต็มใช่ไหม มาบนตัวเดียว งวดที่ห้าเอ้ยงวดที่สี่ เจ็ดแปดสอง มาเจ็ดมาแปดมาสอง งวดที่ห้าครับออกสี่เจ็ดแปด มาแปด โตเดียว งวดที่หก ออกแปดหนึ่งสองครับมาแปด มาหนึ่งมาสองอยู่ที่ดวงครับเล่นหวยนี่ต้องทำใจด้วย แต่ถ้าเข้าก็ได้เงินเยอะ ดวงด้วยสูตรต้องดีด้วยนะครับ สูตรดีแล้วก็ต้องจับสูตรให้เป็นด้วย เพราะฉะนั้น ไม่มีใครรู้อนาคต อาจจะ คาดคะเนเอาได้ครับงวดที่เจ็ดเอา สองศูนย์สองครับออก เอาสูตรที่มันเดินดีๆแม่นๆเอามาตัดเอามาชน เอามา ประมวลผลตามความคิดความเชื่อ งวดที่แปดออกสี่สี่หก มาสี่มาหกมาครบ งวดที่เก้า ออกเก้าห้าหนึ่งครับมาเก้ามาห้ามาหนึ่ง ครบ ร้อยสิบหน่วย งวดที่สิบ ออกเก้าเก้าศูนย์ เก้ามาสองมาเบิ้ลนะ ศูนย์มาหน่วยก็ได้เก้าเก้าศูนย์ ตัดสองกับหกทิ้ง งวดแล้วก็ชนเก้าชนศูนย์นะ เลขที่ให้ชนกันดี ทำให้ดูทีละสูตรแล้วมันก็ สุดท้ายชนกัน วันนี้หนึ่งสองสี่แปด นี่แค่สี่ตัวเท่านั้นนะ จะมาครบหรือไม่ จะมาสามตัว มาสองตัวมาตัวเดียว หรือไม่มาเลย สูตรนี้เป็นสูตรที่ห้านะครับเหลืออีกสองสูตร อาจารย์ก็เหนื่อยแล้วเนี่ยไปเต้นมาจนเหงื่อแตก ถ้าไม่เต้นเดี๋ยวน้ำตาลมันจะมาอีกครับตอนนี้ ต้องเต้น ออกกำลังกายไปเต้นเป็นเพลง น้ำตาลลดเหลือร้อยหกนะ จากสองร้อย ร้อยห้า ร้อยแปดร้อยเก้าสิบ ตอนนี้เหลือร้อยหก ร้อยหกนี่จะมาบนสักตัวไหมเฮ้ย มันน้ำตาลนะไม่ใช่หวยแล้ว เบลอแล้วเนี่ย ร้อยหก งวดที่ห้าเอ้ยสูตรที่ห้าแล้วนี่ เดี๋ยวโดนบ่นว่าเป็นคน ไม่พอบาทอีกโอ้ หนึ่งสองสี่แปด หนึ่งสองสี่แปด จะมากี่ตัวครับอ่าเราดูอีกสองสูตรนะครับอยากดูเร็วๆหรืออยากดูพรุ่งนี้ คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ชอบแต่ละตัวตัวไหนบ้าง ให้ดูคร่าวๆก่อนครับพอเป็นพิธี แล้วคุณก็ลงสมุดไว้เขียนไว้ที่หน้าผากสามีก็ได้ครับ แต่ถ้าไม่ลืมเวลามองหน้า อย่าไปมองตา มองที่ตัวเลข พักหลังนี่สบตากันไม่ได้ตาไม่หวานเหมือนตอนแรกๆใช่ไหมครับ ไปสบตานานๆเดี๋ยวโดนดีดเอาอีก รอสุดที่หกกับเจ็ดนะครับแบบเดี๋ยวเดี๋ยวอัพ ตัวนี้ขึ้นก่อน ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็หยุด หยุดทีอาจารย์หยุด ทีถึงสามเดือนใช่ไหม พัก ฤดูร้อน พักร้อนไปเลย ถ้าเบื่อนะ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีพบกับสูตรต่อไป เรื่อยๆ